การซื้อขายฟิลเลอร์โบท็อกเนี่ยมันไม่ได้ซื้อง่ายๆนะ ถ้าใครเข้าไปดู TikTok เนี่ยหมอก็ทำคลิปไปแล้วว่าการซื้อขายโบท็อกเนี่ยยุ่งยากมาก โดยบริษัทนำเข้าเนี่ยเขาเช็คละเอียดมากนะว่าใครจะมาซื้อของของเขาไม่ใช่แบบเราโทรไปติดต่อแล้วเราจะซื้อกับเขาได้นะคะ จริงๆแล้วประเด็นเนี้ยหมอเคยพูดไว้นานมากแล้วนะคะยี่ห้อ EPTQ เนี่ยบริษัทนำเข้าแต่เพียงผู้เดียว หมอใช้คำนี้นะ หมอเคยพูดประโยคนี้ด้วย การซื้อขายฟิลเลอร์มันเหมือนการซื้อขายรถยนต์ ที่ทางบริษัทแม่สมมติอันนี้มาจากเกาหลีใช่ไหมบริษัทแม่ที่เกาหลีเนี่ยเขาจะ แต่งตั้งบริษัทบริษัทเดียวเท่านั้นที่จะมาขายฟิลเลอร์ในประเทศไทยได้นะคะ อย่าง EPTQ ก็จะเป็นบริษัท Estima บริษัทแม่ที่เกาหลีก็คือ Jestima Jetima ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ บริษัทนำเข้าก็จะเป็น Allergan นะคะ เป็นบริษัทแม่ที่อเมริกา ดังนั้นหมอถึงย้ำเสมอว่าเวลาเราจะซื้อขายโบท็อกซ์เนี่ย มันไม่ใช่ไปซื้อขายตามอินเทอร์เน็ต หรือซื้อกับใครก็ได้ อย่างหมอนั่งทำงานอยู่ในคลินิกเนี้ยมีเซลล์เดินเข้ามาในคลินิกหมอ หมอคะสนใจจะซื้อนั่นนี่นู่นไหมหมอส่วนตัวหมอเองหมอจะถามเขาว่าเขาเป็นเซลล์จากบริษัท สมมติว่าถ้าเขามาจาก Allergan หมอก็ต้องเช็คว่า ตัวเซลล์ที่เขามาคุยกับหมอเนี่ยมาจาก Allergan จริง ๆ หรือเปล่า ระบบการซื้อขาย โบท็อกฟิลเลอร์มันจะเป็นประมาณนี้ เซลล์คนนี้จะดูแถบภาคกลาง เซลล์คนนี้จะดูแถวลพบุรีอยุธยาอะไรแบบนี้นะ อันนี้หมอไม่ได้มาไลฟ์เพื่อแก้ตัวแทนคุณพิมพ์นะ เพราะหมอไม่ได้รู้จักอะไรเขาเป็นการส่วนตัว แต่จากที่หมออ่านข่าวเนี่ยหมอคิดว่าหมอไม่แน่ใจว่าคลินิกของคุณพิมพ์เนี่ยการดูแลซื้อขายเข้าคลินิกของที่เข้าคลินิกเนี่ยใครเป็นคนดูแล ฉะนั้นคนดูแลการซื้อของเข้าคลินิก ถ้าเขาไม่มีความรู้ หรือไม่มีconnection ที่ดีพอ เขาจะไม่สามารถเช็คได้ว่าคนที่เข้ามาขายของให้เราเป็นเซลล์จากบริษัทหรือเปล่า เซลล์ที่มีของอยู่ในมือก็เข้ามาหาเยอะมากเลย มันอาจจะไม่ได้มีการตรวจเช็คว่าคนนี้มาจากบริษัทนำเข้าหรือเปล่า หมอถึงเตือนว่าการที่คุณบอกว่าคุณไปหิ้วของมาจากเกาหลีอะมันของแท้เนี่ยใครเป็นคนรับรองให้คุณ เพราะว่าบริษัทแม่ที่เกาหลีเนี่ยเขากำหนดมาแล้วว่าต้องผ่านบริษัทนี้เท่านั้นที่มาเถียงหมอว่าของแท้แน่นอนเพียงแต่ไม่จ่ายภาษี เห็นหรือยังที่หมอเคยพูดไป ทีเนี้ยพอมีข่าวออกมาว่าเราไม่ได้ซื้อโดยตรงกับบริษัทแม่ เป็นไงความไว้ใจ เราไว้ใจเขาไหม หมอรู้นะคะ มีคนมาบอกหมอหลังไมค์ว่ามีคนที่เป็นแบบกลุ่มแม่ค้าของหิ้วของปลอมเนี่ย เอาคลิปของหมอเนี่ยไปแชร์ไว้ในกลุ่ม แล้วมาพูดถึงหมอประมาณว่า เขาเนี่ยขายของแท้แค่ไม่ได้จ่ายภาษีแล้วกัน นี่ไง ความเชื่อถือของคุณอยู่ที่ไหน ถ้าคุณไม่ได้ซื้อจากบริษัทแม่